เป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันรวย
ลงตรงไหนดีครับ
ฉันรวย อืม
โพชิโน อย่าบอกนะลงไปยังไม่ได้เก็บปืนเลยตายแล้ว
อืม
โหหนาวจังวะ
นี่พี่มาจากช่องวีวีเซนีสื่อนะครับฝากน้องๆไปกดติดตามด้วยนะฮะ
คุณจุไทยแล้ว
ฮะ
พี่มาจากช่องวีวีเซนีสื่อนะครับใน TikTok
อ๋อให้หนูไปโอเคเดี๋ยวติดตามให้
ชื่อว่าอะไรล่ะพี่
วีวีเซนีสื่อครับ
พี่เปิดช่องเหรอ
ใช่ใช่พี่ stream เกมอยู่ช่อง
คนติดตามพี่เท่าไหร่หรอ
5,000 กว่า
อุ้ยก็อยู่อยู่นะ
ของผมพันกว่าเหมือนกันพี่ ของผมพันเดียวเอง
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนติดตามก็เยอะ
โอ้โห ก็ทำยังไงทำไมมีคนที่
ก็พี่ stream เกมไงแล้วก็เปิดเลขห้องให้คน
เป็นที่
เข้ามาเล่น
เกมเกมด้วย ก็อ่านแชทสิคะ
ถ้าใครมีปืนชาร์จบอกพี่หน่อยนะ
แต่ ตีม
เบอร์สามบอกวะ อยู่พี่เบอร์สามบอก
อะไรนะ
เขาไม่บอกค่ะ เราขอหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวพี่บอกชอบ
ทำไมเน็ตไม่เกิดวะ เราพี่เน็ตเขาเก้า ไม่ได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
เน็ตผมเก้า อ้าวตาย
เขาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบก ไม่รู้ว่าพี่แบกตัวเองได้หรือเปล่านะ จะพูดไปงั้นแหละ
ติดมาแล้ว
แต่พูดไปงั้นแหละเราได้ไม่เก่งหรอกอืม
ตรงนี้มี AK นะเล่นเปล่า
ของอยู่นี่
เออสามพี่
ของอยู่นี่
อุ้ยขอ
อะไร
ยังไม่ได้ก่อนเลย
เก้าอีกแล้ว
ขอบคุณนะ
พี่ขอลูกซองหน่อย มีกระสุนมันไหมน้องชาย
ส่วนปืนอะไรพี่
ลูกซอง
เดี๋ยวผมให้ครับ
ครับ
อ้าวไม่ได้ ไป
ของอยู่นี่
ครับ
เรา
เราจะเหลือรอดเป็นคนที่เท่าไหร่
อ้าวใครเนี่ยระดับเกาะผมอะ มีคีรัก
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
นี่กูเอากูอะไร
คลิปนี้ลง YouTube นะน้อง ลง YouTube
เป็นเพื่อนกันเถอะ
คีรักมาละมาเอาของผมพี่ แบบเกาะ
สกาเหรอ
ไม่เอา
ได้กระ ไม่ใครยิงอะไร คนเหรอ
เจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงกลางนั่นเลยพี่
ระวัง
วิ่งวิ่งไปเราจะตายไหมเนี่ย ไปดูให้ข้างบนแล้วกัน
เจ็บตื่นหมดโอ้ ตื่นพี่
วิ่งไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
ของอยู่นี่
ไปไหนแล้ววะ ยอดแน่
วิ่งหนีแล้ว
เราไม่ เราชอบกู
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อเตือนครับ
อะไรนะ
หนูชื่อ
ผมชื่อเตือน
เตือน
หนูชื่อใหม่นะ
ใหม่
ใหม่ไม่ใช่ใหม่ อาจจะเรียกยากนิดหน่อย ชื่อใหม่ เรียกเอมี่ก็ได้เพื่อนเรียกเอมี่อ่ะ
ครับ
เจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บ ตรงพี่ตรงพี่60
น่ากลัว เดี๋ยวพี่เก็บเหรียญให้
ไม่มีตัว
อย่าตายนะน้อง
พบศัตรูแล้ว
ได้ครับพี่
ถ้าตายนี่ก็คือพี่ก็ตายด้วยนะเนี่ย
เอาอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนดูข้างบน
เจ็บเจ็บเจ็บตำหัวไปนัดหนึ่งแต่ไม่ตาย190เฮ้ยทำไมปืนแรงจังวะ
น้องอย่าตายนะ
พี่ไม่ตายแล้วชีวิตอมตะเนี่ยเหอะพี่
สู้ๆนะน้อง ยังไม่หมดอยู่หรอก
สามตัวพี่สามตัว
มันทำไมเยอะจังเลย อุ๊ยเยอะจัง
อีกตัวหนึงอยู่ในบ้าน พี่ตัว ลงเลย
จะตาย
มันชุบกันแล้วชุบกันแล้ววิ่งเลยเลิกแค่ตัวเดียว
สู้ๆครับ
มันลงหนึ่งแล้วเร็ว มันชุบกันนะ
พี่จะรู้เลยตอนนี้จะตายหมดตี้แล้ว
มันชุบกันแล้ว
มันเท้าขึ้น
อ้าวนี่ก็เก้าโอ้ ตาย ผม ตัดมันทำผม
โอ้ยพี่ล้ม ไม่จะตายแล้ว มันไม่เก็บเหรียญพี่แล้วเก็บเหรียญที่ศพพี่ได้นะ เหรียญที่ศพพี่อะ800
โอ้นั่นนี่
พี่ตายหรือเปล่า
เจ็ดสี่ร้อยไม่ได้ก็คิว
อ้าวคิดว่าคุณยังไม่ได้ตาย
รับ damage เต็มๆเลย
เราไปที่เราที่
เนี่ยศพด้านหลังอะน้องศพด้านหลังอะ
เนี่ย
นั่นน่ะเก็บเหรียญไปหน่อยเสียดาย
ข้างบนเหรอ
ไม่ใช่อยู่ด้านล่างอะ
อ๋ออยู่ด้านล่างโอเค
พี่ไปซุปก่อนเลยพี่ไปซุปก่อน
เอาน้องเขาเก็บไปละเบอร์3เก็บแล้วมั้ง
มันต้อง600อ่ะ
I hope this battle is as real as it feels.
นี่มันมีตัว
ลงที่เดิมได้ไหม
Tricked before.
ที่เดิมได้
ลงที่เดิม ไม่ตายนะ คุ้มกันด้วย
มีตัวหนึ่งพี่มีตัวหนึ่ง
อย่าทิ้งพี่นะพี่จะลงมาเก็บของ
เก็บของพี่
โอเคไม่เก็บหรอก
ไม่
โอเคบอก
ไม่ใช่บอกไม่เก็บว่ามาคุ้มกันหน่อย
โอเคเดี๋ยวป้องกันให้
คือลงไปตายแน่เลยถ้าโดนยิง
ไม่ลุง ไม่ตาย มันมีตัว ข้างหน้าเบอร์4เขาว่าเบอร์4เขาว่าเบอร์4ว่าเดี๋ยว
อ้าวใครละ เอาทุนหมดเลย
ตายละ
โอ้ยผมตาย กระสุนปืนผมหมดเกือบผมตาย
<laughs>
โอ้เหลือนิดเดียว
ดีนะไม่ตาย ปืนหาเมื่อไหร่ก็หาได้ อุ้ยเป็นไรตายน้อง
เป็นไรอ่ะ เดี๋ยววิ่งไปชุบเดี๋ยววิ่ง
ตัวอยู่หลัง
แป๊บนึงนะ
มัน11 วีดี
เดี๋ยวพี่มา
โอ้มันยิง600เลย
ไอ้ทำไมมันตื้นๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เอ็ดวีดีกับ SKS อีกคนหนึ่งมันมีสองตัวพี่
อุ้ยเสียงรถ
ขอยิงดีนะพี่
อุ้ยเสียงรถมา ไปจับไอ้วอจับปืนไม่ทัน
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปคิด
เอา
เอา มีได้ไงวะ
เย่ได้หนึ่งคิว เก็บเลยเก็บของมันเลย กว่าจะยิง
ผมได้บาเลตพี่
โอ้โหมันเจ็บที่ผ่ายนี่
ผมได้บาเลตพี่
กระโดด
กองเรือไหม <laughs> เหลืออะไรหรือเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวเงินเยอะพี่เอาพี่
พี่ขอปืนนี้นะ
ไหนพี่
นี่นะ
เอาอัดปืนอัดคนเยอะด้วย พี่นี่
ฮะฮะ
วงเก็บนะวง
หนักปืน
ไหนไหน
เก็บเป็น
ขอ
นี่
เอ๊ะ
ครับ
เนี่ย
ของอยู่นี่
ไม่ออก
ใครโดนอะไรอ่ะ
ไม่เอา
จะมีเหรียญอยู่ตรงป้อมหน้าเหรียญน่ะเป็นกองเลย
อุ้ยมันจะเก็บเลย
ไปเอาไปเอาไปเอามา
ผมยังได้บา
เบอร์สามเก็บแล้วเอาไปแล้ว
เบอร์สามเก็บเลยเบอร์สามเสียดายมันเผื่อเพื่อนเดทสมอลลี่จะได้ฉุบ
ไม่ใช่ จริงๆหนูก็โง่นะเมื่อกี้หนูมีตัวตู้ส่วนตัวแต่หนูไม่ชุบ หนูไม่ไปชุบที่ตู้โคตรสุดยอดอ่ะโคตรฉลาดเลยอ่ะ
อ้าว ผมไปไหนวะ ขโมยมีคนขโมยไป ก็สี่ผมหาย
นี่
ฮัลโหลพี่
โอ้ยข้างหน้า
ตัวพี่เอาไปพี่
ไม่รู้ไม่ชี้
โอ้พี่ขโมยไป
ไม่เห็น
ก็ถูก
เฮ้ยใครคนเหรอ
มีตัว
นะครับ
อ่ะ ไหนวะมองไม่เห็นนี่
อุ้ย อุ้ยพี่เกือบตายขอบคุณครับ พี่เกือบตายถ้าน้องไม่ช่วยพี่ตายแล้ว
เดี๋ยวหนูนี่เพื่อน
ขอบคุณครับน้องสาวน้องสาวน่ารักจังช่วยพี่ด้วย
ตายเลย โอ้ย
พี่อย่าบัง
นี่เหรอ
มันมีบาเลตนะระวังนะ
มีแขวน
อืม
อ้าวหัวพี่อย่าบังดิ
มันมีลงตัวมันมีตัวลงมาใหม่อะพี่ยิงมัน
เห็นแล้ว อุ้ย เหี้ยพี่ยิงไม่ตาย
หนึ่งไม่ต้องไป
ผมรักคิวหนึ่ง รักกับใครไม่รู้
เพื่อนมันดึงเพื่อน
อ้าวใครรักคิวผม
เราวิ่งเข้าไปชาร์จ คน มากคนเราตายแน่ ยิงมาสองทาง
ไม่ใช่เลย เข้าร้านใหม่เลย
ยาเด้ง ล้มแล้ว ผมยาเด้งแล้วอ่ะมันดึงเพื่อนอีกแล้ว สวย ทำเลย สวย หลัง
ข้างหน้าข้างหน้า
เข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ย โอ้ย เราวิ่งได้นะ เอาที่
โทษโทษโทษที่ไม่เห็น